เอกสารหมายเลข ศูนย์เจ็ด นะครับ ตารางวิเคราะห์หัวข้อเรื่องกับตารางวิเคราะห์งาน อย่างที่บอกนะครับ เอกสารหมายเลข ศูนย์เจ็ด ก็จะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องจากเอกสารหมายเลข ศูนย์หก เมื่อคุณครูวิเคราะห์หัวข้อเรื่องกับวิเคราะห์งานเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็มาทำตารางวิเคราะห์ ตารางวิเคราะห์นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ตารางวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยระดับพฤติกรรมที่คุณครูคาดหวังจะให้เกิดขึ้นในหัวข้อเรื่องนั้น หรือให้เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานนั้นๆนะครับ เรามาขอพูดในเรื่องของรายวิชาทฤษฎีกันก่อนนะครับ รายวิชาทฤษฎีเราจะเรียกว่าเป็นตารางวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง โดยคุณครูจะนำหัวข้อเรื่องหลักนะครับ หรือสมรรถนะหลัก หรือความรู้หลักมาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วคุณครูก็นำสมรรถนะย่อย หรือความรู้ย่อยมาใส่ในช่องนี้นะครับ โดยในความรู้ย่อยเนี่ยคุณครูต้องวิเคราะห์ว่าคุณครูมีระดับพฤติกรรมที่คาดหวังเป็นอย่างไร วิเคราะห์ทั้งหมด สี่ ด้าน ประกอบไปด้วยด้านพุทธพิสัย ทักษะพิสัย จิตพิสัย และการประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งด้านพุทธพิสัยก็จะประกอบไปด้วย หก ขั้น หก ขั้นนะครับ ก็คือมี เค หนึ่ง จนถึง เค หก นะครับ ไล่เรียงตามเอกสารนี้เลยนะครับ เค หนึ่ง ความรู้ความจำ เค สอง ความเข้าใจ เค สาม การนำไปใช้ เค สี่ การวิเคราะห์ เค ห้า การประเมินค่า และ เค หก การสร้างสรรค์ สำหรับทักษะพิสัยนะครับ จะมี ห้า ระดับ ไล่ตั้งแต่ เอส หนึ่ง ไปจนถึง เอส ห้า เอส หนึ่ง คือเลียนแบบ เอส สอง คือทำได้ตามแบบ เอส สาม คือทำได้ถูกต้อง เอส สี่ คือทำได้อย่างต่อเนื่อง และ เอส ห้า คือทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับการเรียนรู้จนทำให้เกิดสมรรถนะ คุณครูจะต้องระบุตั้งแต่ เอส สาม ขึ้นไปนะครับ ด้านจิตพิสัยครับ ก็จะมี ห้า ระดับ ไล่ตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ ห้า เอ หนึ่ง คือการรับรู้ เอ สอง คือการตอบสนอง เอ สาม คือการสร้างคุณค่า เอ สี่ คือการจัดระบบคุณค่า และ เอ ห้า คือการสร้างลักษณะนิสัยนะครับ สุดท้ายในเรื่องของความสามารถในการประยุกต์ใช้และความรับผิดชอบ ก็จะมีตั้งแต่ เอ พี หนึ่ง ไล่ไปจนถึง เอ พี ห้า นะครับ อันนี้คือในรายวิชาทฤษฎีนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็คืออันนี้นะครับ ตัวอย่างหลังจากที่คุณครูทำใบเอกสาร ศูนย์หก นะครับ ที่คุณครูวิเคราะห์ว่าหัวข้อเรื่องของคุณครูนั้นมีหัวข้อเรื่องย่อยอะไรบ้าง คุณครูก็เอามาใส่ในใบตารางวิเคราะห์หัวข้อเรื่องว่าความรู้หลักคืออะไร ความรู้ย่อยคืออะไร แล้วในความรู้ย่อยที่คุณครูต้องการเนี่ยจะต้องการให้นักเรียนนั้นแสดงระดับพฤติกรรมอะไรนะครับ ก็ใส่ระบุมาจะเป็น เค สอง เค สาม นะครับ ด้านทักษะพิสัยอะไรที่คุณครูต้องการจะให้เด็กปฏิบัติ จิตพิสัยระดับไหนและการประยุกต์ใช้ระดับไหน อันนี้คือรายวิชาทฤษฎีนะครับ สำหรับรายวิชาปฏิบัติจะเป็นเอกสารหมายเลข ศูนย์เจ็ด เหมือนกัน แต่จะใช้ชื่อว่าตารางวิเคราะห์งาน คุณครูก็จะเอามาจากเอกสารหมายเลข ศูนย์หก ก็คือการวิเคราะห์ขั้นตอนการปฏิบัติงาน คุณครูจะต้องเอาขั้นตอนการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์ว่าแต่ละขั้นตอนใช้ความรู้ในการปฏิบัติงานอย่างไร ใช้ทักษะอะไร แล้วระดับพฤติกรรมที่คุณครูคาดหวังเนี่ย คาดหวังถึงระดับไหนเหมือนกันนะครับ ว่าพุทธพิสัยก็จะมีหกระดับ ทักษะพิสัยก็จะมีห้าระดับ จิตพิสัยก็จะมีห้าระดับ และการประยุกต์ใช้ก็จะมีห้าระดับนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ดังตัวอย่างที่เราวิเคราะห์จากเอกสารหมายเลขหก คุณครูก็ยกขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ในขั้นตอนการปฏิบัติงาน และแต่ละขั้นตอนคุณครูก็วิเคราะห์ว่ายกตัวอย่างเช่นขั้นที่หนึ่งคุณครูต้องในงานนี้นะครับ เป็นงานเสิร์ฟสินค้าในร้านอาหาร ซึ่งคุณครูวิเคราะห์ว่าขั้นที่หนึ่งคือการเตรียมอุปกรณ์เสิร์ฟ ครูก็วิเคราะห์ว่าความรู้ในการเตรียมอุปกรณ์เสิร์ฟมีอะไรบ้าง แล้วก็บอกว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้เสิร์ฟ และทักษะล่ะ ทักษะคือการเตรียมให้ถูกต้องนะครับ แล้ว แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่า และการเตรียมให้ถูกต้องเนี่ยตรงกับระดับพฤติกรรมอะไรนะครับ หรือขั้นตอนที่สองในเรื่องของการตรวจสอบรายการอาหาร ความรู้ที่ใช้ในการปฏิบัติงานนี้ก็คือหลักการตรวจสอบรายการอาหารนะครับ ส่วนทักษะก็คือการตรวจสอบรายการอาหารให้ถูกต้อง แล้วคุณครูก็มาวิเคราะห์ว่าในหลักการตรวจสอบอาหารเนี่ยพุทธพิสัยอยู่ในระดับอะไร ทักษะพิสัยอยู่ในระดับอะไร ในทำนองเดียวกันครับ ด้านจิตพิสัยและประยุกต์ใช้เราจะใช้การวิเคราะห์รวมนะครับ เมื่อปฏิบัติงานจบแล้วเนี่ยผู้เรียนของเราจะเกิดจิตพิสัยในระดับใด จะเกิดการประยุกต์ใช้ในระดับใด อันนี้นะครับ ก็เป็นตารางวิเคราะห์งานในรายวิชาปฏิบัติครับ